ในการถ่ายทำเนี่ยน้องชายผม happy มาก
ทำไมอ่ะ
ยังไง
ทำไมฮะ
ถ่ายโฆษณาของกินจะไม่ happy ได้ไงครับ
เชื่อว่าเขาก็ดื่มมันต้องดื่มทั้งโฆษณา
ชอบ เขาเป็นคนชอบกิน
ก็คือมี มันมีของกินทั้งวันก็คืออยู่ง่ายดื่มยกอยู่อย่างงี้
เออ
และดีกับสุขภาพด้วย
ใช่เลยครับ
ไอของกินก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าเขาได้ทำงานกับคนที่เขาคุ้นเคยเขาก็ชอบแหละ
อืม ครับผม
ก็จริงพูดมีเหตุผล
ใช่ไหม
จริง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 
ค่ะ
ได้เวลาของวินต้องเอาคืนแล้วครับ
จ้ะ
คนนี้เป็นยังไงบ้างในกองตอนถ่ายทำโฆษณากัน
ครับผม ดีครับสนุกครับคนนี้คือปกติไม่ชอบกินแต่พอได้มาถ่ายกับโออิชิคือชอบกินขึ้นมาเลย
ครับ ชอบชอบ
คือ
ชอบเลย
ชอบตั้งนานแล้ว เฮ้ย
ใช่มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
เดี๋ยวก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนทุกคนหยุดก่อนหยุดก่อนเมื่อสักครู่เมื่อเมื่อสักครู่
ยังไงยังไง คะ
ดิฉันได้ยิน
ว่า
ดิฉันแบบว่าสติหลุดไปนิดนึงแต่ว่าได้ยินไบรท์หันมาพูดกับวินว่าชอบชอบมากชอบมาตั้งนานแล้ว
เดี๋ยว ที่ชอบเนี่ยหมายถึงชอบโออิชิพลัสซีเหรอครับ
ครับครับ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมตอบเร็วยังอ่ะโอ้โหตอบแทนให้ด้วย
ใช่ชอบโออิชิ plus ซีหรือว่าชอบโออิชิ plus วินวะ
ทำได้ดี
ชอบ ชอบโออิชิพัทไบวิน